วันนี้มีเมนูเปลืองข้าวมาฝากอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นแกงเห็ดชะอมกระดูกอ่อนหมู แกงแบบแซ่บๆนัวๆ ใครที่ชอบแกงแบบนี้วันนี้ห้ามพลาดนะครับผมบอกได้คำเดียวครับแม่บ้านผมชอบติดใจมากๆ รสชาติเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมทำง่ายครับวิธีทำไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็มาตำเครื่องแกงกันก่อนครับ ประกอบไปด้วยกระเทียมไทยสองหัวครับ หอมแดงใช้สี่หัวนะครับ ตามด้วยพริกครับเป็นพริกแดงจินดา ยี่สิบ เม็ดครับ ผมใส่พริกขี้หนูปนไปด้วย ห้า เม็ดนะครับ เพื่อความเผ็ดนะครับ ตะไคร้ซอยครับผมอีก สองต้นนะครับ จากนั้นก็ตำรวมกันให้พอละเอียดนะครับ จากนั้นก็ตั้งกระทะครับนำพริกแกงที่เราตำได้มาคั่วในกระทะให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ คั่วพริกแกงให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับผมจะได้ชวนรับประทานนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ เราจะใส่น้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรก่อนนะครับผม จากนั้นรอให้น้ำเดือดครับ ก็ใส่กระดูกอ่อนหมูลงไปครับ กระดูกอ่อนหมูที่ใช้นะครับ ประมาณห้าร้อยกรัมครับ เราจะใช้เวลาเคี่ยวกระดูกอ่อนหมูของเราให้นุ่มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าน้ำแห้งน้ำยุบเนี่ยเราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะครับ น้ำทั้งหมดที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ หรือว่าประมาณลิตรครึ่งนะครับผม พอเนื้อหมูของเรานุ่มได้ที่ตามต้องการแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงครับ ก็จะมีน้ำปลาครับ เราใส่สองตะหลิวถ้าเป็นช้อนกินข้าวเนี่ยก็ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนนะครับ หรือว่าชิมก่อนก็ได้ครับ ชิมแล้วก็ใส่ได้ตามต้องการของเรานะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลาร้าครับ หนึ่งตะหลิว ถ้าเป็นช้อนกินข้าวเนี่ยก็ประมาณ สอง ช้อนนะครับ ผงปรุงรสดีครับ อีก หนึ่ง ช้อนชาครับ ผงชูรส หนึ่ง ช้อนชาครับ ถ้าใครไม่ชอบทานผงชูรสจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ น้ำปลาร้าก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่ชอบทานจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เห็ดฟางลงไปครับ เห็ดฟางที่เราใช้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้นะครับผม พอเราใส่เห็ดฟางลงไปแล้วก็รอให้เห็ดฟางสุกสักหน่อยนะครับ เห็ดฟางนั้นสุกง่ายครับ เดือดสักพุ่งสองพุ่งก็สุกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นชะอมลงไปครับ ห้าสิบ กรัมนะครับ ใส่มากได้ตามชอบนะครับ ถ้ามีมากก็จะใส่มากก็ได้นะครับผม จากนั้นก็จะใส่เป็นพริกขี้หนูลูกโดดนะครับ สีเขียวสีแดงเพื่อตัดให้สวยงามนะครับ น่าทานมากขึ้นครับ เอาละครับ แค่นี้เองครับผม ก็จะได้แกงเห็ดชะอม ใส่กระดูกอ่อนหมูหอมๆ น่าทานมากๆนะครับ ถ้าใครมีใบแมงลักจะใส่ลงไปก็ได้นะครับ วันนี้เราไม่ได้เตรียมมานะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ แม่บ้านบอกว่าไม่ชอบกลิ่นเท่าไหร่เนาะ ชอบแบบนี้มากกว่านะครับผม ถ้าใครชอบเนี่ยก็หามาใส่ได้เลยนะครับ มาครับ ตักใส่ถ้วยร้อนๆเลยครับผม ซดน้ำก็ได้ครับ ทานกับข้าวสวย ผมว่าข้าวจานเดียวเนี่ยไม่พอแน่ครับ ยกมาทั้งหม้อเลยดีกว่า เป็นเมนูที่แม่บ้านผมเนี่ยชอบมากๆ บอกว่าทำทีไรเนี่ยข้าวเกลี้ยงหม้อทุกครั้ง แล้วก็เดี๋ยวเผื่อยายกับป้าข้างบ้านด้วยนะครับผม เป็นเมนูโปรดของทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ